มีเรื่องจะแจ้งข่าวพี่น้องประชาชนนะครับ โดยสรุปนะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการ การชดเชยพี่น้องเกษตรกรปลูกข้าว สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น ครอบครัวหรือประมาณ ยี่สิบ ล้านกว่าคนนะฮะ ในปี งบประมาณ หกเจ็ด นะครับในงบประมาณปี หกเจ็ด นะครับ เดิมทีในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับช่วงแรกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ประมาณ สิบห้า ไร่พอมาประยุทธ์สองนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ ไร่ก็คือไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ปี หกหก ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ก็ใช้วงเงินประมาณปีละประมาณเกือบ ห้าหมื่น ล้านหรือ ห้าหมื่น กว่าล้านต้นๆนะครับสำหรับดูแลเยียวยาพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีใช้เงินกว่า ห้าแสน ล้านบาทด้วยกัน ซึ่งเป็นเงินสดซึ่งพี่น้องชาวนาก็ภูมิใจแล้วก็พอใจในนโยบายนี้นะครับเพราะเป็นนโยบายที่ดี แต่เดิมทีเนี่ย ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเนี่ย ตั้งใจ ที่จะยกเลิกโครงการหรือเรียกว่าลดวงเงินจาก หนึ่งพัน บาทต่อไร่เหลือ ห้าร้อย บาท ต่อไร่ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทเราไปผูกกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ ก็คือหมายความว่า ผูกกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนั่นหมายความว่าราคาปุ๋ย เท่าไหร่เนี่ยลดครึ่งหนึ่งแต่ให้เอาเงินที่ได้จากการชดเชยเยียวยาเกษตรกรมาผูกกัน นั่นหมายความว่าเป็นการบังคับซื้อปุ๋ยนะฮะตามสูตรที่กรมวิชาการหรือ กรมการข้าวเป็นคนจัดการนะฮะตรงจุดนี้เดิมทีเนี่ยเข้าครม.ไปแล้วเมื่อประมาณสักสิบสามวันไอ้สิบสี่วันที่แล้วนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ย ยัง ไม่มีมติในการยกเลิกมติครม.ดังกล่าวนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยผมทราบ จากการลงพื้นที่ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้บัญชาหรือสั่งให้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะบอกว่ามันน่าจะทำไม่ทัน เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยชาวนาปลูกข้าวไปแล้วใช้ปุ๋ยไปแล้ว แล้วก็ข้าวนาปลังเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ทำเยอะนะฮะไม่ได้ทำเยอะเนื่องจากว่าน้ำน่าจะขาดน้ำช่วงธันวาถึงประมาณพฤษภามีน้ำน้อยอ่ะเอาง่ายมีน้ำน้อยดังนั้นเนี่ยโครงการนี้จะชะลอไปก่อนนะฮะเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งเพราะฉะนั้นการชดเชยเยียวยาพี่น้องเกษตรกรน่าจะมีแนวโน้มสูงที่จะเป็นเหมือนเดิมคือไร่ละพันบาทในงบประมาณปีหกเจ็ดนะฮะในงบประมาณปีหกเจ็ด แล้วก็ในระหว่างนี้ก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรขั้นตอนการดำเนินการของกระทรวงเกษตรแล้วก็เสนอต่อครม.ในการแก้ไขมติคณะรัฐมนตรีต่อไป ดังนั้นผมจึงขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกร ทั้งหมด สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น ครอบครัวหรือประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านคนว่าจะได้ เงินครอบครัวละ สองหมื่น บาทเหมือนเดิมเหมือนกับสมัยลุงตู่ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องเกษตรกรที่ส่งผ่านมายังผมและกับสสในพื้นที่ ให้ส่งข้อคิดเห็นไปยังรัฐบาลทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องฟังเสียงพี่น้องประชาชน ดังนั้นปุ๋ยคนละครึ่งในปีนี้ยังไม่มีนะครับแต่ถ้ายังไงปีหน้าเราคงต้องสู้กันต่อนะครับก็เลยเรียนมาให้พี่น้องประชาชนชาวนาผู้ปลูกข้าว ได้ฟังให้เหมือนกันแล้วก็เข้าใจตรงกันว่า ไร่ละพันแล้วก็ไม่เกินยี่สิบไร่ มีโอกาสสูงจะได้เหมือนเดิมครับขอบคุณครับ
บอกแล้วค่ะว่าจังไดก็ได้ จังไดก็ได้แท้ๆค่ะมื้อนี้ขออนุญาตมายืนยันกับพ่อแม่พี่น้อง และแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการค่ะมื้อนี้รัฐบาลได้ประกาศแล้วว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ชาวนาสำหรับค่าเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินครอบครัวละ ยี่สิบไร่ได้แท้ๆได้อีหลีค่ะ เบิ่งปากสสการเด้อค่ะ ได้อีหลีค่ะ ได้อีหลี ผู้ใดด่าน่ะระวังเด้อ ผู้ใดจมน่ะระวังเด้อเขาจดซื้อไว้แล้วบ่
สวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮานะครับสุผู้สุคน นะครับหลังจากไปต้องไป เ, เดินทางไปทางเมืองเลยนะครับ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศ มาสู่พี่น้องอ่าสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งอยู่บ่เป็นทองไห้ทองหน้าพื้นลาบๆคือบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อืมหลังจากกลับมา ก็พยายามหาข่าวนะครับอยากได้ข่าวดี มาฝากพี่ต่อน้องเฮาคือเก่า นะครับแต่ว่า กับบ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้อง มีคอมเมนต์เข้ามานะครับในคลิปเก่าๆหลาย ฝาก หอยต้อมนะครับ ว่าให้ เออ ถามสสทั้งสองท่าน ที่ออกมายืนยัน ว่าสิได้ไร่ละพัน ได้เข้าคอรมอแล้ว แต่ว่าวันอังคารที่ผ่านมาครับ ตามพอยต้องไปเช็คข่าวแล้ว บ่มีการหยิบยก เอาขึ้นมาให้พี่ให้น้อง นะครับ บ่ถ้ามีการหยิบยก แม้แต่ทั้งนะครับคณะโฆษกรัฐบาล ก็ได้ออกมาเว้าเรื่องอื่นเสียเป็นส่วนใหญ่เลยแต่ปิดปากเงียบ นะครับ ที่เป็น เงินดิจิตอลเสียมากกว่านะครับ แต่ว่าเฮา ในส่วนนั้น เฮาก็ติดตามอยู่ แต่ว่ากับท่านลงลึกข่าวนะครับเพราะว่าการสิเป็นแบบ ไรละพันเฮาบ่ นะครับพี่น้อง แล้วก็สิตัดเข้าไปจังใด อืมผู้ใด ที่เขาเจ้าตัดบ่สมควรที่สิตัด ตอนนั้นเขาจังว่ากัน นะครับพี่น้อง หลังจากสิว่าสิให้หมดทุกคนตอนหาเสียง ทุกคนบ่ได้ว่ายากดีมีจน คือนโยบายของพรรคเพื่อไทย แม่นว่าพี่น้อง แต่ตอนนี้เขามาบอกเรื่อง ปุ๋ยคนละครึ่งก่อนนะครับไร่ละพัน มีพี่น้องนะครับคอมเมนต์เขามาหลาย ว่าให้พ่อต้อมเป็นกระบอกเสียง นะครับ ไอ้ถามสองสส ที่ท่านออกมาการันตีว่า ได้แน่ๆไร่ละหนึ่งพัน ค่าเก็บเกี่ยว ยังคงเหมือนเดิมอันนี้นะครับให้ความหวังกระเพาขึ้นมาหลายพอสมควร จนพ่อต้อมได้เฮ็ดคลิปออกไปบอกพี่บอกน้อง ว่าโอกาส นะครับมันสูง เขาต้องได้ วันอังคารให้พี่น้องจับตาเบิ่งว่าการเข้าคอรอมอ นะครับ ที่มีการหยิบยกบ่ แต่กับบ่มีพี่น้อง ซึ่งเป็นที่มาของ พี่ของพี่ของน้อง อยากร้องถามกลับไปยังนะครับท่านสส ทั้งสองท่านก็คือท่านสสเต้ นะครับมงคลจิต แล้วก็สสนะครับการ เอ่อเราอยู่อุบล นะครับตามไพ่ตอบเอาคลิปขึ้นสู่พี่น้องเบิ้งตอนหัวคลิป อืม ทั้งสองครับผม เฮาก็ยินดีนะขอบคุณหลายๆที่ได้ออกมาบอกเขา แต่ว่าการที่มาบอก ถ้าเป็นจริงเด้อครับจะมาบอก ถ้าบ่เป็นจริง พี่น้องเขาก็เสียใจหลายหลาย นะครับท่านสสนะครับ ให้ท่านได้ชี้แจงออกมาชี้แจงจักหน้อยได้บ่ครับ อืมว่าที่ท่านเว้า มันเป็นความจริงเลยจากเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งสองท่าน เพราะว่าชาวไร่ชาวนาเฮานี่ รอนะครับ รอคำตอบจากท่าน นะครับ ประชุมคอรอมอที่แล้วมา พี่น้องก็ได้บอกว่าให้ความหวังตั้งความหวังไว้หลาย นะครับว่าสิเห็น นะครับการหยิบยกขึ้นมาของ อทางคณะรัฐมนตรี รัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หรือแม้กระทั่ง นะครับ อืม ท่านเศรษฐา นะครับ ผู้นำรัฐบาล บาปบุญมีจริงนะครับท่าน ดังที่เห็นชัดเจนอยู่ตอนนี้ นะครับพรรคอื่นบ่มีวุ่นวายหรอกครับบ่ว่าฝ่ายค้าน หรือพรรคร่วมต่างๆแต่สองพรรคนี้เริ่มเกิดความวุ่นวายพี่น้อง นี่ครับ บ่ว่าสิเป็นสส หรือทุกอย่างในเรือในในพรรคเกิดวุ่นวาย นะครับ นี่แหละครับ คือทุกข์ของชาวบ้าน อย่าล้อเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ ทั้งสองท่านนะครับถ้าหากท่าน คาดการผิด หรือข่าวเฮาผิด ซอยบอกพี่น้องอีกไหมนะครับ บ่ได้ก็คือบ่ได้ อย่าให้เฮามีความหวัง นะครับ ผมจะดูว่าอีกสามปีข้างหน้า จะวุ่นวายขนาดไหน สสพรรคเพื่อไทยสิไหลออกเท่าไหร่ พลังประชารัฐสิเป็นแบบไหน นะครับ อย่าล้อเล่นกับเฮาเด้อ นะครับอย่าล้อเล่นกับชาวนา นะครับ ทั้งหลายทั้งปวง นะครับพี่น้อง ชาวนาเรามีมือ นะครับ มีหัวใจ เจ็บเป็น แค้นเป็น ผมคิดว่าไม่ลืมง่ายๆสำหรับโครงการนี้ ก็ตีติงไปทาง เออ ทั้งสองพรรคนั่นแหละ นโยบายการหาเสียง ทุกโครงการ ว่าถ้าได้เกิดขึ้นจริง เช่นดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่นบาท นะครับเลี่ยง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 ตลอด เออเลี่ยงข้างซ้ายที่ขวาที่ จนถึงณบัดนี้นะครับ พี่น้องว่าเป็นไปตามนโยบายบ่ไปต้องว่าบ่เป็น เป็นจังไดติ เมื่อตอนท่านหาเสียงจะให้ทุกคน จากดีมีจนได้หมด แต่ตอนนี้มันเหลืออยู่เท่าไหร่ นะ พี่น้องเบิ่งกันว่าตอนเขาตัด มันสิเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับตอนนั้นละจะได้รู้กันว่า มันจะวุ่น หรือจะแฮปปี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไผ่ต้อมก็ขอจบ คลิปเพียงส่ำนี้ นะครับ คลิปหน้าว่ากันไป ตามไปพี่น้องเขาต้องตาม นะครับ เขาต้องตามนะ พี่น้องอย่าจะ อย่าสยุยิงเสยนะครับอย่าเฉย อย่าเฉยมานานแล้ว นะครับชาวนาเฉยมานานแล้ว แต่ตอนเนี้ย นะครับเราจะไม่เฉยนิ่งเด้ นะครับพี่น้อง นะ สิทธิของเฮามี การเรียกร้องเฮาบ่ทันได้สำเร็จ นะครับ ทุกอย่างนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว นะครับ พี่น้องเขาเป็นจังสัน เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามกันไป ไม่ต้องบอกคลิปมาได้แน่เด้อว่าสัน ก็คือ ปั่นยอดวิว แต่อันที่จริงแล้วบ่ได้ปั่นพี่น้อง นะครับ กดติดตามไผ่ตอมเด้อ แชร์ไป นะครับให้ตามกันไป ตามเบิ่งว่าเขาเจ้าบอกอย่างมาเป็นจริงส่ำใด ถ้าไม่เป็นจริงแล้วคุณจะรู้สึก สวัสดีครับ